สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับจุฑาพาทัวร์ คือไฮไลท์สำหรับห้องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ดำขึ้นปะ ดำขึ้นแน่เลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กระบี่แล้วค่ะ เราไม่ได้มากระบี่นานมากแล้วนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะ ก็ไม่รู้ว่ากระบี่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่งนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราต้องไปซื้อตั๋ว shuttle bus ไปอ่าวนางก่อนนะคะ ที่พักที่เราจะไปนะคะอยู่ที่อ่าวนางค่ะ จะบอกว่าที่พักเราอ่ะสวยมากเลยนะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ แต่ตอนนี้ไปซื้อตั๋วกันก่อนค่ะ ถึงแล้วนะคะที่พักของเรานะ ที่พักของเรานะคะ ชื่อว่าอ่าวนางฟิโอเล่รีสอร์ทนะคะ เราจองไว้ห้องแบบจากุซี่นะคะ มีอ่างพร้อมอยู่ในห้องเลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าห้องเราเป็นยังไงนะคะ เปิดเข้ามาเนี่ยก็จะเจอที่แรกเลยนะคะ ก็คือเตียงนอนค่ะ เตียงนอนห้องนี้นะคะ ก็แบบ king size นะคะ คือสามารถมองทะลุวิวไปได้ด้วยนะ แต่เราจะพาไปดูนี่ก่อนเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องส่วนตัว ค่ะ ก็จะมีหน้ากระจก มีให้เหมือน มีให้เหมือนทั่วไปนะคะ มาค่ะ มาค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูวิวหน้าห้องกันนะคะ หน้าห้องหรือหลังห้องก็ไม่รู้นะคะ ไปดูไปดู อ๋อ ก่อนไปถึงมีโซฟานะคะ ไว้สำหรับนั่งดูวิวข้างนอกได้ด้วยนะ ต่อไปนี้นะคะ ก็คือไฮไลท์สำหรับห้องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ว้าว เปิดมานะคะ ก็จะเจอวิวสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทีเด็ดของห้องเรานะคะ ก็คืออ่างจากุซซี่นะคะ ถ้าใครไม่มีสบู่มานะคะ เขาก็จะมีให้ซื้อด้วยนะคะ ราคาไม่เท่าไหร่ค่ะ มาดูวิวข้างหน้านี้กันดีกว่าค่ะ นี่เป็นวิวเทือกเขานะคะ สวยมาก
เทือกเขาอะไร หิมาลัย พามพาม
阿拉斯ก้า อะไร พาม <laughs> ตอนนี้นะคะเราขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ แล้วก็พอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยเราจะพาไปเดินดูบริเวณรอบๆที่พักของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ธรรมชาติแค่ไหนนะ แล้วตอนเย็นนะคะ เราจะพาไปชมพระอาทิตย์ตกนะคะ ที่ริมทะเลนะ อ่าวนางเนี่ยแหละค่ะ ไปดูกันดีกว่าจ้า ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา
เธอทำอะไร
ก็เห็นคุณเครียดจัด
ประมาณสองทุ่มนะคะ
ไม่ต้องบอกก็รู้
ก็ช่วงที่เรามานะคะ เป็นช่วงที่เขาจัดงานเทศกาลฉายหนังกลางแปลงนะ
ฉันจะทำให้คุณหายเครียด โอเค
ก็ตอนนี้เขาฉายหนังกลางแปลงอยู่นะคะแล้วเขาก็มี
เอางั้นเหรอ
ฉันเก่งเรื่องนี้
ร้านอาหารนะคะ ให้เราซื้อมาเพื่อนั่งดูด้วยนะ
ทำให้ความเครียดหายไป
เฮ้ย ดีมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าฝนเพิ่งตกเสร็จนะ อากาศแบบเย็นมากนะคะ ยังไงก็ขอตัวไปดูหนังกับ
คุณจะทำอะไรเนี่ย
ฉันอยากจะ
กินอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ
มีเซ็กส์อีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่ฉันจะตาย
สวัสดี
คุณไม่อยากเลย
พรุ่งนี้ไม่เที่ยวเหรอ
<laughs> เพราะว่า
ดีแล้วไง
ในส่วนของพรุ่งนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวเกาะพีพีกัน
ฉันไม่เซ็กซี่เลย
คุณโคตรเซ็กซี่เลย
ค่ะ โอ้ยอยากไปแล้วอ่ะ อยากรู้ว่าน้ำใสไหมนะคะ เห็นว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยเที่ยวนะคะ น้ำใสมากเลยนะคะ
อ๋อคุณเป็นเกย์
อ๋อ
รอติดตามกันค่ะพรุ่งนี้นะ
ไปโน่น ผมไม่ได้เป็นเกย์
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ท่าเรือที่จะขึ้นไปเกาะพีพีแล้วนะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่าเกาะพีพีเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะ ช่วงนี้นะคะน้ำจะใสแค่ไหนเชียว ช่วงนี้นะคะก็ยังมีโรคโควิดอยู่เนาะ เราก็ต้อง เที่ยวแบบ new normal นะคะ ก็คือหมั่นล้างมือแล้วก็ใส่แมสตลอดด้วยนะคะ เอาละค่ะ เขาเรียกขึ้นเรือแล้วนะ เราไปเที่ยวกันดีกว่า
ที่แรกที่เราจะมาแวะกันนะคะ ก็คือถ้ำไวกิ้งค่ะ ที่มาของชื่อถ้ำไวกิ้งนะคะ มาจากภาพบนผนังถ้ำที่มีภาพเรือใบสามเสาหัวงอน จึงเป็นที่มาของชื่อถ้ำไวกิ้งค่ะ ปัจจุบันถ้ำไวกิ้งได้รับสัมปทานในการเก็บรังนกนางแอ่นของทางเอกชน จึงทำให้เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะ จึงได้แต่แวะถ่ายรูปบริเวณด้านนอกถ้ำค่ะ ที่ต่อมานะคะก็คือปิเละลากูนค่ะ แค่ผ่านเข้าไปนะคะ ตั้งแต่ปากทางเข้าเนี่ยก็จะพบกับความงามของเขา สูงชันโอบล้อมรอบอ่าวน้ำสีเขียวมรกตสวยงามมากๆเลยค่ะ นอกจากความสวยงามนี้แล้วนะคะ ยังเป็นที่หลบพายุของชาวประมงด้วยนะ เนื่องจากอ่าวเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ แล้วก็มีเขาสูงโอบล้อมรอบ มีทางเข้าออกแค่ทางเดียวนะคะ จึงเหมาะแก่การหลบพายุนะคะ ที่นี่เนี่ยเราสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่อยากเล่นน้ำเนี่ยก็สามารถโพสท่าถ่ายรูปสวยๆบนหัวเรือได้เลยนะคะ จุดที่สามที่เราจะพามาแวะกันนะคะ เป็นจุดดำน้ำตื้นบริเวณใกล้เกาะพีพีดอน ที่เราจะได้เห็นฝูงปลาตัวเล็กๆว่ายเข้ามาเล่นน้ำกับเรานะ แต่ตอนที่เราไปถึงเนี่ยแดดค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ร้อนมากๆเลยค่ะ เราเลยลงไปดำน้ำได้แค่แป๊บเดียวนะ ส่วนใครถ้าไม่อยากดำน้ำนะคะ เราก็จะรอบนเรือเนี่ยแนะนำให้กินยาแก้เมาเรือมาด้วยนะคะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยจะแวะให้ดำน้ำค่อนข้างนานเลยทีเดียวค่ะ ทำให้คนที่รอบนเรือนะอาจจะเมาเรือได้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนเกาะพีพีแล้วจ้า เพื่อมากินอาหารกลางวันกันนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ไปดำน้ำมาเนาะ ดำขึ้นปะ ดำขึ้นแน่เลยอ่ะ ไปค่ะ เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า Let's go Hi ไปไหนคะเนี่ย
หิวจะอ้วก
หิว
เมาเรือ
เมาเรือ มารักหนูหรือเปล่าคะ
เฮ้ย
พาย ไปค่ะ เราไปกินข้าวกันดีกว่า
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เกาะไม้ไผ่ค่ะ ก็เป็นที่ที่สุดท้ายนะคะ ที่เราจะแวะกันและเดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักนะคะ เพื่อไปพักผ่อนกันนะคะ เมื่อกี้นะคะฝนตกค่ะ เราต้องรอฝนหยุดนะคะ ก่อนฝนตกนี่คือแดดร้อนมากดำไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ ไปดีกว่าค่ะ กลับที่พักกันดีกว่าจ้ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ เรามาสรุปรีวิวสำหรับทริปนี้กันนะคะ ก็มาเริ่มที่แรกเลยค่ะ ก็คือที่พักของเรานะคะ ชื่อว่าอ่าวนางฟิโอเร่รีสอร์ทนะคะ ที่นี่นะคะจะมีห้องพักอยู่ สาม แบบค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ส่วนห้องที่เราพักนะคะ ก็คือมีอ่างจากุซซี่ในตัวนะ ก็ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ บรรยากาศที่นี่นะดีมากเลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยชอบตรงที่มีอ่างแช่น้ำอยู่ตรงระเบียงนะคะ แต่ติดตรงนิดนึงนะที่แบบต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะนิดหน่อยนะคะ ทำให้มันบังวิวไปนิดนึงเนาะ แต่ว่ารวมๆถือว่าโอเคนะคะ ก็แบบว่าบรรยากาศที่เราไปก็คือฝนตกทุกวันเลยนะคะ หลังจากฝนตกก็คือโหบรรยากาศดีมาก เย็นสบายชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ห้องพักแต่ละห้องเนี่ยก็จะไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างเป็นส่วนตัวค่ะ ก็ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ ก็ลองตามกันมาได้นะ ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะก็คือเกาะพีพีค่ะ เกาะพีพีนะคะ ก็อื้อหือทะเลสวยมาก น้ำใสมากเลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยชอบที่อ่าวปิเละลากูนนะคะ เหมือนแบบได้เข้าไปในดินแดนอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะคะ โอ้โห ก็คือแบบในรูปนะว่าสวยแล้วอ่ะ ของจริงอะสวยกว่านี้อีก ก็ถ้าใครนะคะชอบก็ตามมากันได้นะคะ ก็ช่วงที่เราไปนะคะ เป็นช่วงแบบเทศกาลเนาะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ รูปหรือคลิปก็อาจจะน้อยไปนิดนึงนะคะ คือแย่งกันถ่ายเยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครตามมาก็มาช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลดีกว่าเนาะ หรือช่วงที่แบบคนน้อยๆนะคะ ก็ตามนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนิดนึงนะคะ ส่วนทริปหน้านะคะ เราจะพาไปไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย